ทำไมคนไทยที่อเมริกาถึงไม่อยากกลับไทย หรือบางคนเนี่ยถึงขั้นตัดสินใจที่จะยอมโดดวีซ่าและอยู่ที่นี่แบบผิดกฎหมายนะคะทุกคนแอนเนี่ยอยู่อเมริกามาเข้าปีที่ 6 แล้วนะคะ ก็ประสบการณ์อาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แต่แอนก็แบบ เห็นละถึงข้อดีข้อเสียว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ไม่ใช่ประสบการณ์ของแค่แอนเองนะคะ จะเป็นเพื่อนๆของแอนคนไทยด้วยกันที่อยู่ที่อเมริกานะคะ หรือเพื่อนๆในโซเชียลมีเดียต่างๆ อะไรที่เขามาชงมาแชร์กันอะไรเงี้ยซึ่งแอนก็เห็นด้วยนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ย ก็ใครที่แอนต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสที่มาอยู่เนี่ย ก็จะไม่เห็นภาพก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอมันอะไรเงี้ย มาอยู่มาสัมผัสมามีประสบการณ์เองถึงจะรู้นะคะว่ามันดีจริงๆอะไรอย่างงี้เนาะแอนบอกตรงกันเลยนะคะว่าแอนเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่แบบรู้สึกว่า ชอบอเมริกานะ แล้วก็ไม่ได้อยากกลับไทยณตอนนี้นะคะ รู้สึกว่า happy กับที่นี่นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของอเมริกาเนี่ยมันเข้าตอบโจทย์กับชีวิตของแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะแน่นอนนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าประเทศอเมริกานี่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะซึ่งแรกๆที่แอนมาอยู่เนี่ยแอนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้จังเลยว่าแบบประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยมันจะแบบดีขนาดนั้นจริงๆหรออะไรเงี้ยคนไทยเราเนาะที่มาส่วนใหญ่ก็จะมองถึงเม็ดเงิน มองถึงความหอมของเงินดอลลาร์เป็นหลักก่อนใช่ไหมคะเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าแบบรายได้มันดีที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอเป็นพยาบาลหรืออาชีพที่มันต้องใช้ skill นะคะเป็นอาชีพแบบทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เงินดีอะทุกคน คือพูดง่ายๆคือรายได้โอกาสอะค่ะมันมีอยู่ทุกที่จริงๆนะคะในอเมริกาอยู่ที่ว่าคุณจะขยันคุณจะแบบคว้ามันมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเงินตรงนั้นโอกาสตรงนั้น โอกาสในเรื่องของอาชีพ ในเรื่องของรายได้มันมากกว่าที่ไทยนะคะ ถ้าจะพูดถึงอาชีพแอนจะยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นสัวแอนเนี่ยเคยมีความฝันอยากเป็นแอร์ใช่ไหมคะ แล้วตอนที่แอนสมัครเนี่ย26 27ประมาณเนี้ยประมาณ26 27อะค่ะประมาณนั้นเนาะ ก็ จริงๆเนี่ยเพื่อนๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าการเป็นแอร์ที่ไทยมัน ค่อนข้างยากค่อนข้างยากมากแล้วแบบ
สำหรับเกณฑ์อายุนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน 30 ปีเนาะ ขึ้นอยู่กับแต่ละสายการบินนะคะ
ซึ่งมันแบบน้อยมากเลยโอกาสที่แบบตอนแรกก็แบบ26แล้วมั้งแบบน้ำหนักเราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นรูปร่างหน้าตาหรือน้ำหนักเราก็ไม่ได้แบบเป็นพิมพ์นิยมเหมือนที่ไทยต้องการอะไรเงี้ย ซึ่งที่อเมริกาค่ะ โอกาส ในการเป็นแอร์ที่เนี่ย range อายุเนี่ยโอ้โหกว้างเลยทุกคนคุณ 30 40 50 คุณก็ยังเป็นแอร์ได้ถ้าใจคุณอยากจะเป็นนะคะ ประมาณนี้เนาะโอกาสในการทำงานอะไรเงี้ยมันมากกว่า ที่ไทยอะค่ะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของการทำงานใช่ไหมคะ แอนได้มีโอกาสทำงานที่นี่ใช่ไหมทุกคนก็ เวลาทำงานเนี่ยเป็นทีมอะไรเงี้ยมันจะไม่มีคำว่า seniority นะคะ ไม่มีแบบว่าคุณอายุมากกว่าฉันต้องเคารพคุณต้องอะไรเงี้ยเน้นเรื่องงานเป็นหลักประสิทธิภาพในการทำงานเป็นหลักเนาะคุณอายุน้อยกว่าอะไรเงี้ยคุณก็มีโอกาสที่จะเป็นหัวหน้าคนที่อายุมากกว่าได้ถ้าคุณมีประสิทธิภาพในการทำงานมีศักยภาพมากพอในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง มันก็เป็นข้อดีในการทำงานเนาะสำหรับที่นี่เนาะมันทำให้เราแบบว่า ไม่ต้องมาคิดมากอะไรเงี้ยทำให้ก้าวกระโดดในการทำงานได้เลยนะคะโฟกัสแค่เรื่องงานเนาะ อีกอย่างนึงนะคะที่แบบว่า หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคุณ ในเรื่องของระบบการศึกษาที่นี่นะคะคือที่เนี่ยค่ะมันเป็นการศึกษาแบบระดับสากลนะทุกคนคือต่างประเทศเขายอมรับกันนะคะ คือเขาก็ยอมรับกันใช่ไหมเหมือน เราจบไทยมาอย่างเงี้ยถ้าจะมาทำงานที่เนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้แบบว่า เขาก็ยังไม่ได้ยอมรับเพราะมันไม่ใช่สากลใช่ไหมก็ต้องอาจจะต้องมาเรียนต่อเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะต้องสอบไลเซนส์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเรียนจบจากที่นี่อะไรเงี้ยมันจะเป็นสากลเลยทุกคน มหาวิทยาลัยดังๆเยอะแยะแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะที่นี่เนาะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นเหตุผลที่แอนชอบมากเหมือนกันที่นี่นะคะก็คือกฎหมายของที่นี่นะคะแข็งแรงเนาะเห็นแบบ คดีฆ่าข่มขืนหรือว่าคดีเมาแล้วขับอะไรเงี้ย คือกฎหมายที่นี่แรงมากทุกคนเมาแล้วขับก็คือค่าปรับหรือว่าค่าอะไรเงี้ยคือแบบเขาค่อนข้างซีเรียสมากทุกคนแพงมากค่าปรับแพงมากแล้วก็ คุณต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลอะไรเงี้ยเวลาทำผิดทีอะไรเงี้ยมันก็เสียเวลามากมายเลยเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นผู้คนที่นี่นะคะเขาจะค่อนข้างเคารพกฎหมายกฎจราจรหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแล้วก็ที่แอนชอบอีกอย่างนึงนะคะเวลาขับรถที่นี่ใช่ไหมทุกคนเคารพกฎจราจรอะ
และคนที่นี่นะคะ เวลาที่เขาเห็นรถพยาบาล รถตำรวจ หรือรถดับเพลิงเนี่ย เขาจะจอดข้างทางนะคะ แล้วก็ให้ทางกับ รถพนักงานพวกนี้ไปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเขียว เขาจะหยุดให้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะคะ จะหยุดให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะทุกคน
แล้วก็ คือที่นี่มันไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์นะคะเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนาะเพราะ เมืองที่แอนอยู่เป็นรัฐนิวยอร์กนะคะมันเป็นเมืองหนาวใช่ไหมหนาวทีก็แบบ 7-8 เดือนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเจอรถมอเตอร์ไซค์บ้างนะคะแค่แบบ 2-3 เดือนก็คือขับรถง่ายมากที่นี่ทุกคนคือแบบ แล้วก็เขาจะแบบให้ทางกันอะทุกคนเขาจะใจดีนะโดยเฉพาะแอนขับใช่ไหมเป็นผู้หญิงส่วนเขาจะให้ทางเราไปก่อน หรือเขาจะไม่ค่อยบีบแตรกันเขาจะไม่แบบว่าลงมาตีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะส่วนใหญ่เขาจะให้แบบให้ทางกันให้ไปก่อนแตะไฟให้ไปก่อนหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือโดยเฉพาะกฎหมายสำหรับที่นี่เขาจะมีกฎเลยค่ะก็คือให้คนข้ามถนนเนี่ยไปก่อนต่อให้คุณไฟเขียวฝั่งคุณอะถ้าเกิดว่า ทางม้าลาย บอกว่าให้คนข้ามถนนผ่านเนี่ย คุณจะต้องหยุดรอนะคะทุกคน ก็คือให้คนข้ามถนนผ่านไปก่อน แล้วคุณก็ไม่สามารถไปบีบแตรเขาได้นะทุกคน แล้วก็ถ้าคุณชนเนี่ย คุณผิดเต็มๆเลย ถ้าเกิด ชนคนที่แบบเดินอะไรอย่างเงี้ย กฎหมายที่นี่ค่อนข้างแรงเนาะ โดยเฉพาะเมาแล้วขับทุกคน อันตรายมาก เขาค่อนข้างซีเรียสค่ะ เพราะว่ามันสามารถเป็นอันตรายถึงชีวิตใช่ไหม แอนก็ชอบมากกฎหมายแข็งแรงนะคะ แอนรู้สึกว่ามีความปลอดภัยในชีวิตเนาะ แล้วรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้เหลื่อมล้ำขนาดนั้นอะหมายถึงว่า มันเหมือนไม่เหมือนที่ไทยที่แบบว่าคนรวยไม่มีทางติดคุกแน่นอน รอดแน่นอนอะไรเงี้ย ต่อมานะคะที่แอนชอบอีกอย่างนึงคือว่าเรื่องของรูปร่างหน้าตา ที่นี่นะคะ เขาไม่ค่อย judge กันนะคะ เพราะว่าที่อเมริกานะคะ มันมีความหลากหลายทางสีผิว รูปร่างหน้าตา สีผม สีตาอะไรเงี้ย มันมีความหลากหลายแบบผิวขาว ผิวสี เม็กซิกัน คนเอเชีย มีหมด มีทุกสิ่งในสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งถ้าเราอยู่ที่ไทยเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นใช่ไหม เราก็จะเห็นแบบเอเชียด้วยกันเอง ซึ่ง พอเราเห็นใครที่มันต่าง เราก็จะแบบเกิดการบูลลี่ละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เนี่ยมันจะแบบ ถามว่ามีบูลลี่ไหมก็แน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่า เขายอมรับความแตกต่างได้มากกว่าที่ไทยอะค่ะ ความรู้สึกแอนเนาะ แล้วก็ในเรื่องของรูปร่างหน้าตา เรื่องของ ความอ้วนอะไรเงี้ย คือเราไม่สามารถพูดได้เลยนะ เพราะมันเป็นอะไรที่มันหยาบคายมาก เราไปทักเขาว่า เฮ้ย ทำไมคุณอ้วนจัง มันเป็นอะไรที่แบบหยาบคายมากที่เนี่ยทุกคน ไม่เหมือนที่ไทยแบบชอบทักว่าแบบอ้วนอะไรเงี้ย แค่แบบน้ำหนักขึ้นนิดนึงก็แบบทักแล้วอะไรเงี้ย แต่ที่นี่เขาจะแบบไม่ค่อย judge กันนะคะ เรื่องของรูปร่างหน้าตาเนาะ แล้วก็เป็นเมืองแห่งการอวยทุกคน คือแบบ สมมติว่าแอนไปทำงานใช่ไหม แล้วแบบ สมมติว่าแอนปกติไม่ค่อยแต่งหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้แต่งตัวอะไรเงี้ย ถ้าวันไหนแอนแบบแต่งหน้าขึ้นมาหรือว่าแต่งตัวใส่ชุดเดรสสวยๆอะไรเงี้ย เขาก็จะชมละแบบอวยแล้วว่าเฮ้ย ซื้อชุดที่ไหนวันนี้คุณสวยจังเลย คือแบบชมแล้วแบบเขาชมมาจริงๆนะทุกคน เหมือนบางทีอะแค่ไปเดินแบบเล่นในสวน หรือเดินในเมืองอะไรเงี้ย เขาเห็นกระโปรงเราสมมติกระโปรงเราสวยอะไรเงี้ย เขาไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ย เฮ้ยกระโปรงคุณสวยจังเลย I love your skirt ฉันชอบกระโปรงคุณนะ คุณซื้อที่ไหนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นการบทสนทนาชิดแชทกันแบบสั้นๆได้อะไรเงี้ย เขาจะเป็นเมืองแห่งการอวยมาก คือทำอะไรที่มันผิดแปลกขึ้นมาหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย เขาก็จะชมแล้วว่า เฮ้ย วันนี้คุณดูสวยจังอะไรเงี้ย เมืองแห่งการอวย แต่ว่า สังคมไทยก็จะเป็นเมืองแห่งการติมากกว่า จะไม่ค่อย จะชอบติมากกว่าชอบชมอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจะชอบชม มากกว่าตินะคะ ชอบอวยเนาะ เอ็นก็จะชอบสังคมแห่งการอวยทุกคน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ที่นี่แอนจะชอบมาก อันนี้มันเป็นแอนไม่รู้ว่าแอนเป็นคน introvert ไหมนะคะ แต่รู้สึกว่า อเมริกาเนี่ยจะค่อนข้าง private นะคะ เป็นส่วนตัว ก็เพื่อนๆ คงรู้แหละว่าที่เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เขาจะเป็นแยกกันไปอยู่เนาะ เหมือนถ้าครอบครัวหนึ่งมีลูกใช่ไหมคะ บางคนก็แบบ 18 เนี่ยก็ออกจากบ้านแล้วไปหางานทำหรือว่าบางคนไม่อยากเรียนต่อก็เนี่ยออกไปใช้ชีวิตละ ไปเช่าอพาร์ตเมนต์เองหรือว่าอะไรเงี้ยต่างๆนานาเนาะหรือว่าถ้าใครแบบว่า แต่งงานแล้วค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ เหมือนที่ไทยที่แบบแต่งเข้าบ้านแล้วมาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ไม่ใช่นะคะ ที่นี่เขาจะ แยก แต่งงานแล้วก็แยกไปมีบ้านเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเนาะแล้วก็ ละแวกที่แอนอยู่อะค่ะ ก็คือบ้านเนี่ยจะไม่ใช่แบบบ้านติดๆกันอะจะเป็นบ้าน ห่างกัน พอสมควรมีละแวกบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งแอนชอบมากก็คือส่วนตัวจริง ๆนะคะ ไม่ต้องมานินทาหรือไม่ต้องมาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอะไรเงี้ย เพราะว่า แอนก็คือเติบโตมาในบ้านแถวใช่ไหมคะ ก็จะได้ยินทุกสิ่งเลยทุกคนคือ ทะเลาะกันทีก็คือได้ยินกันทั้งซอยอะไรเงี้ยเออความเป็นส่วนตัวเรามีเวลาในการคิดในการทำอะไรเงี้ย มากขึ้นได้ใช้ชีวิต ส่วนตัวมีเวลาของตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยเวลาแบบว่า สังสรรค์ทีใช่ไหมก็ต้องนัดกันแบบ ต้องนัดกันอะแบบไม่ใช่อยู่ๆก็จะบุกมาที่บ้านเลยอย่างเงี้ยไม่มีนะคะที่ต้องแบบ ทักก่อนว่าเออคุณว่างไหมวันนี้วันนี้อะไรเงี้ยที่นี่เนาะกว่าจะมารวมตัวกันได้สักทีก็ นั่นค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะรวมตัวกันทีก็แบบคริสต์มาสหรือ Thanksgiving หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเทศกาลที่เขารวมตัวกันอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แบบ everyday เนี่ยก็จะแบบต่างคนต่างอยู่ทุกคนต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างทำงานอะไรอย่างงี้เนาะโฟกัสในครอบครัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสำหรับแอนแอนชอบมากข้อนี้นะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือสภาพอากาศของแอนเนี่ยจะอยู่เป็นเมืองบัฟฟาโลนิวยอร์กใช่ไหมทุกคนก็ไม่ได้อยู่เป็น หัวเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นออกแนวแนวชานเมืองชนบทด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็คือบรรยากาศดีมากแล้วก็แบบไม่ได้แบบ traffic การจราจร มากขนาดนั้นไม่ได้มี PM 2.5 เหมือนในกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีแบบแออัดขนาดนั้นอะไรเงี้ย แอนชอบมากอากาศบริสุทธิ์เนาะแล้วก็แอนเนี่ย เป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ แต่อยู่ที่นี่เนี่ย ก็ไม่เป็นนะคะ ก็คือปกติจะแบบจามตลอด แล้วก็มีน้ำมูกอะไรเงี้ยอยู่นี่ก็คือไม่มีอาการภูมิแพ้อะไร ก็คืออากาศบริสุทธิ์ ใครชอบแบบอากาศเย็นๆ สบายๆอะไรเงี้ย แนะนำเลยทุกคน ต่อมานะคะจะพูดก็จะเป็นในเรื่องของสวัสดิการของรัฐนะคะแอนรู้สึกว่าที่อเมริกา คนจนอยู่ได้ คนรวยอยู่สบาย คนฐานะปานกลางก็อาจจะแบบลำบากนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นทัศนคติของแอนนะทุกคน เพราะแอนรู้สึกว่าสำหรับแอนนี่ก็คือระดับปานกลางเนาะ ไม่ได้รวยไม่ได้จนอะไรเงี้ย กลางๆ เขาเรียกว่าอะไร middle class สำหรับอเมริกา middle class นะคะ มีงานทำอะไรเงี้ย คือแอนสังเกตแล้วว่าแบบ คือเพื่อนร่วมงานเก่าใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบ ไม่ได้มีฐานะกันเนาะทุกคนก็ จะพูดฐานะยากจนได้ไหมก็ได้นะ เพราะว่ารายได้ขั้นต่ำเขาก็ไม่ได้มีมากอะไรเงี้ย และส่วนใหญ่เขาก็จะมีลูกกันหมดแล้วใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ ซึ่งเวลาแบบเรามีลูกแล้วแบบรายได้ขั้นต่ำมันไม่ถึงเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดอะค่ะ รัฐบาลเขาก็จะมีเงินช่วยครอบครัวที่แบบยากจนแล้วก็ต้องดูแลลูกอะไรเงี้ย เขาจะมีค่าอาหารอะไรให้อะไรเงี้ยค่ะ หรือใครที่แบบ unemployment ไม่มีงานทำอะไรเงี้ย เขาก็จะมีเงินในส่วนตรงนั้นให้นะคะทุกคน หรือว่าบางกรณีเนี่ยสามีแอนนะคะ ขายเหล้าใช่ไหม ก็จะมีบางคนที่แบบติดแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย ต้องไปบำบัดอะไรเงี้ย ซึ่งก็ทำงานไม่ได้ รัฐบาลก็ช่วยทุกคน คือแบบรัฐบาลดีขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ทำไม แล้วบางคนอ่ะ เพื่อนร่วมงานแอนใช่ไหม แอนก็ถามว่า คุณมาทำงานคุณก็ไม่ได้มาก คุณก็ไม่ได้เงินมากขนาดนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับที่รัฐบาลให้อะไรเงี้ย ทำไมคุณถึงตัดสินใจมาทำงานอะไรเงี้ย นางก็บอกว่านางอยากแบบเป็นอิสระ ไม่อยากเป็นแบบ ไม่อยากรอเงินจากรัฐบาลอย่างเดียว แล้วก็ในเรื่องประกันสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าที่นี่ต้องมีประกันสุขภาพใช่ไหม แล้วก็ค่าประกันอะไรเงี้ยมันก็แพงนะคะ แล้วคนอเมริกาส่วนใหญ่ค่ะ เวลาทำงานกับบริษัทอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่บริษัทเขาก็จะมีประกันให้ แล้วก็จ่ายเงินไม่ได้มากใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ ทำงานแล้วก็มีรายได้ขั้นต่ำไม่ถึง โดยเฉพาะที่แบบว่าคนที่มีลูกมากๆอะไรเงี้ย รายได้ขั้นต่ำมันไม่ถึงใช่ไหม เกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดเนี่ย รัฐบาลก็ให้ ประกันสุขภาพฟรีอีกนะคะ ทุกคนก็คือ อาจจะมีจ่ายส่วนต่างบ้างอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่จะแบบ cover เกือบหมดนะคะ พอช่วงนั้นเนี่ยแอนช่วงที่ขอรอใบเขียวใช่ไหมแอนก็ได้ฟรีเหมือนกัน เพราะว่า สามีแอนอยู่ในช่วงเปลี่ยนงาน แล้วก็รายได้ขั้นต่ำมันไม่ถึงนะคะ ก็ได้ประกันฟรีแอนก็มีโอกาสได้ใช้ประกันฟรีของที่เนี่ยทุกคนคือแบบ ฟรีหมดเลยทุกคนวัคซีนไปฉีดวัคซีนตอนนั้นใช่ไหมแล้วก็ ตอนนั้นแอนเป็นแบบตรวจเจอก้อนที่คอด้วยทุกคนก็แบบฟรีหมดเลยไปเอ็กอัลตราซาวด์หรือว่าอะไรเงี้ย คือแบบดีมากเลยก็แบบเฮ้ยก็ประมาณนี้นะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดีจังประมาณนี้เนาะ อีกอย่างนึงค่ะคือแอนเนี่ยทำงานเป็นดูแลผู้ป่วยพิการในประเทศสหรัฐอเมริกาที่นี่ใช่ไหมซึ่งแอนก็จะพอรู้นะคะว่าสวัสดิการของคนพิการเนี่ย ดีมากเหมือนกันทุกคนคือ รัฐบาลนะคะสนับสนุนหมายถึงไม่ได้สนับสนุนนะหมายถึงว่ามีเงินนะคะช่วยเหลือ คนพิการเนาะแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ แล้วก็มีโครงการต่างๆ มีบริษัทต่างๆ ที่แบบช่วยดูแล อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนพิการนะคะทำให้แบบว่าเขาหมายถึงว่าพ่อแม่ไม่ต้องทุกข์ใจนะคะ ที่มีลูกเป็นคนพิการอะไรเงี้ยเพราะรัฐบาลช่วยเหลือนะคะ ประมาณนี้เนาะก็เฮ้ยดีมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ในการขึ้นรถบัส หรือว่าที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบสำหรับคนพิการหมดเลย ก็คือใครที่แบบพิการโดยการนั่งรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย สามารถออกไปใช้ชีวิตได้เลยทุกคนไปขึ้นรถบัส หรือว่าไป grocery เองอะไรเงี้ยได้หมดเลยทุกคนเขาจะมีทุกอย่างอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการนะคะ ห้องน้ำเอยแล้วก็ที่จอดรถอะค่ะ ของคนพิการเนี่ย มันต้องมีป้ายนะทุกคนว่าแบบถึงจะจอดได้อะไรเงี้ยแล้วแบบ คนที่นี่เขาก็เคารพกฎตรงเนี้ยค่ะเขาก็ไม่แบบ ไม่ใช่ว่าแบบหาที่จอดไม่ได้แล้วก็เออจอดตรงนี้ละกันอะไรเงี้ยไม่มักง่ายแบบ เหมือนคนไทยที่แบบบางทีจอดไม่ได้ก็จอดอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น ที่เนี่ยเขา เคนชอบมากค่ะเขาเคารพกฎหมายกฎจราจรอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งมันทำให้ประเทศแบบ น่าอยู่ขึ้นอะทุกคนเออ อีกข้อหนึ่งนะคะที่ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยบางคนก็แบบ plan แค่แบบจะมาทำงาน เก็บเงินแล้วก็อาจจะแบบรอเงินเกษียณแล้วค่อยกลับไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ที่นี่เนี่ยข้อดีคือว่าเราจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลเนี่ยมากก็จริงใช่ไหมคะภาษีส่วนบุคคลใช่ไหม แต่ว่าเงินในส่วนนั้นเนี่ยหลังจากที่คุณเกษียณแล้วเนี่ยเขาจะคืนมาให้เรานะคะ จ่าย ทุกเดือนเนาะเราก็ได้เงินเกษียณนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องแบบหวังพึ่งลูกในอนาคตนะคะ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มี culture เหมือนที่ไทยนะคะ ที่แบบว่าลูกจะต้องมาเลี้ยงนะคะ คือที่อเมริกาไม่ต้องไม่อย่างนั้นนะคะ ก็คือเขาต้องดูแลตัวเองอะคนแก่ที่เนี่ยพูดง่ายๆเออถ้าเกิดว่ามีลูกมาดูแลก็ดีไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อาจจะไปบ้านพักคนชราหรือว่า ดูแลตัวเองอะสองผัวเมียอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นนะคะ ก็นั่นแหละเงินเกษียณสำหรับใครที่แบบ plan อาจจะแบบทำงานเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินที่นี่แล้วก็รอเกษียณไปอยู่ที่ไทยก็คือสบายเลยทุกคนเพราะว่าค่าเงินมันต่างกันมากถูกไหมคะที่ไทยกับที่อเมริกาเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับแอนเลยก็คือเป็นคนรักสัตว์ใช่ไหมทุกคนเป็นรักน้องหมาใช่ไหมมีน้องหมาใช่ไหมคะที่อเมริกาเขาแบบว่า ก็คือเหมือนสัตว์เลี้ยงค่ะสามารถ พาเขาไปได้แบบหลาย ๆ ที่เลยอะร้านอาหารเอ่ย อันนี้ไม่ใช่ทุกร้านนะคะก็คือมีบางร้านก็อาจจะไม่ได้อนุญาตเนาะ ร้านอาหารเอ่ยไป grocery พาน้องไปได้ หรือว่าพาไปช้อปปิ้งพาไปห้างพาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะนำสัตว์เข้าได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีสถานที่มีdog park มีอะไรเงี้ย คือแบบเยอะมาก ให้ สัตว์เลี้ยงเนาะก็คือ ที่นี่แล้วก็จะไม่มีแบบ หมาแมวจรจัดอะทุกคนจะแบบ ตั้งแต่อยู่มา6ปีแอนไม่เคยเห็นเลยนะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเพราะรู้สึกว่าแบบสงสารเขาเนาะเขาแบบ คือหมาแมวมันก็ถ้าไม่มีอาหารไม่มีอะไรเงี้ยสงสารอะที่ไทยอะที่แอนเห็นแบบสงสาร แต่ที่นี่เขาแบบการบริการจัดการกับสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยเขาจัดการดีเนาะก็คือแบบ มีให้ rescue ถ้าใครพ้องก็นำน้องไปเลี้ยงอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็ ค่อนข้างดีนะคะที่นี่ก็แบบห้ามทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ยก็คือถ้าเราเจอเราก็สามารถแจ้งได้คือกฎหมายเขาครอบคลุมอะค่ะสำหรับที่นี่เนาะ แอนรู้สึกว่าชอบนะสำหรับคนที่แบบ รักสัตว์หรืออะไรอย่างงี้เนาะก็อยากจะพาเวลาเรามีสัตว์เลี้ยงเราก็อยากจะพาเขาไปด้วยทุกที่ใช่ไหมคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างงี้เนาะเพราะเป็นประเทศที่แบบ พัฒนาแล้วอะก็แอนก็คิดเลยว่าแบบถ้าเกิดเป็นน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยก็อยากจะเกิดมาในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเพราะว่า <laughs> สะดวกสบายทุกคนก็คือนั่นแหละค่ะอีกอย่างหนึ่งอันนี้เพิ่มเติมเฉยๆก็คือว่าที่เนี่ยรู้สึกว่าแอนรู้สึกว่ามันชิลๆกว่า ด้วยความที่แอนไม่ได้อยู่หัวเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างงี้เนาะแบบก็แบบชิลๆอ่ะการแต่งตัวไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องแต่งตัวคือทุกคนชิลมากแล้วก็ ไม่ได้ติดแบรนด์ไม่ได้ติด glam กันที่นี่แล้วก็ ไม่ได้แบบที่เนี่ยเขาจะเน้นบ้านเนาะอยากมีบ้านอะไรเงี้ยมีบ้านสวยๆอะไรเงี้ยมีสวน แล้วก็เขาไม่ได้ติดรถแบบรถต้องไปรถหรูอะไรเงี้ยคือ Honda Toyota Nissan หรืออะไรแบรนด์ที่แบบไม่ได้ luxury ขนาดนั้นก็คือขับได้เขาเน้นแค่การใช้งานมัน reliable ไหมอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะมันทำให้ชีวิตรู้สึกว่าง่ายมากขึ้นไม่ต้องแบบว่าตะเกียกตะกายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าเข้าคลินิกบ่อยๆอยู่ที่เนี่ยคือแบบไม่ต้องแบบจำเป็นต้องฉีดหน้าให้เป็น V shape ฉีดโบหรือว่าอะไรขนาดนั้นเพราะที่เนี่ยมันแพงมากทุกคนแล้วก็ ไม่มีใครฉีดอะทุกคนมันไม่มีคลินิกเหมือนที่ไทยมันไม่ง่ายขนาดนั้นราคาก็แพงด้วยที่นี่อะไรเงี้ย จริงๆก็ถือเป็นข้อดีไปก็คือจะได้ประหยัดเงินนะคะแล้วก็ ทุกคนไม่ได้เสพติดศัลยกรรมอะไรเงี้ยก็มันทำให้ช่วยประหยัดเงินไปอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นี่เนาะ ไม่ได้แบบว่าต้องสวยอะไรขนาดนั้นเลยอะทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองสำหรับที่นี่เนาะ mindset ของที่เนี่ยเขารู้สึกว่าทุกคนอะสวยหมด สวยหล่อหมดอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะเอ็นก็คือชอบผู้คนที่นี่ชอบ mindset ที่นี่อะไรนะคะอย่างเงี้ยค่ะไลฟ์สไตล์เนาะแอนก็เลยรู้สึกว่าอเมริกาเนี่ยมันเหมาะสำหรับแอนจริงๆเนาะ ก็นั่นแหละค่ะแอนหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะช่วยให้ใครที่แบบ plan อยากจะย้ายมาอยู่อยากจะมาทำงานมาหาประสบการณ์ที่อเมริกาเนาะจะได้ plan ไว้ว่าจะมาเจออะไรบ้างนะคะที่นี่เนาะแต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่าเฮ้ยข้อดีข้อนี้มันน่าจะเอามาพูดนะอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองพิมพ์บอกแอนได้นะคะข้อดีอื่นๆที่แอนยังไม่ได้พูดในหัวข้อที่แอนผ่านมานะคะพิมพ์มาบอกได้เนาะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะจะได้ย้ายมาอยู่กันที่อเมริกาเยอะนะคะสำหรับใครเนี่ยที่แบบว่า ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงหรือว่า ไม่มีเงินแบบข้ออ้างเยอะบางคนก็แบบ ไม่มีเงินไม่รู้จะมาทำอะไร จะมาได้ไหมอยากมามากเลยอย่างเงี้ยก็ลองสมัครอันนี้ก็ได้นะคะGreen Card Lotto เนาะคือส่วนตัวเนี่ยแอนไม่ได้มีความรู้มากนะเพราะแอนไม่ได้ สมัครผ่านวีซ่านี้มาอะไรเงี้ยก็จะไม่สามารถ รู้ลึกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแอนก็มีเพื่อนบางคนที่แบบว่าได้เอาวีซ่าลอตโต้นี้มานะคะโชคดีมากเลย Green Card Lotto เนาะลองสมัครดูนะคะก่อนหน้านี้มันฟรีนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยุคสมัยคุณลุงทรัมป์นะคะเขาจะเก็บเงินแล้วนะคะไม่รู้ว่าผ่านร่าง แล้วหรือยังนะคะแต่ว่าเขาจะเก็บเงินแล้วนะทุกคนจากที่แต่ก่อนฟรีอะไรเงี้ยก็นั่นเลยค่ะก็อาจจะลองดูก็ได้เนาะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ที่ดวงนะใครที่ plan อยากจะมาก็อย่าเพิ่งท้อนะคะพยายามต่อไปนะคะอดทนแล้วก็ เดี๋ยวสักวันเนี่ยมันจะต้องเป็นวันของเราทุกคนใครที่อยากจะรู้เรื่องราวอื่นเกี่ยวกับประเทศอเมริกานะคะก็พิมพ์มาถามแอนได้เลยนะคะเดี๋ยวแอนจะมาพูดให้ฟังนะคะถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะแอนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย